ห้าสาเหตุที่เราต้องรู้ถ้าไม่รู้แล้วเราจะอาจจะเกิดอาการชา ซึ่งนำมาซึ่งโรคต่างๆหลายคนเนี่ยเราเคยเป็นบ้างไหมที่มีคำถามมาถามพี่ปลาเลยว่าพี่ปลาทำไมมันชาชาปลายมือปลายเท้าชาที่หน้าชาทั่วตัวมันเกิดจากอะไรสาเหตุอะไรที่ทำให้เกิด วันนี้หลังจากฟังคลิปนี้แล้ว ซึ่งพี่ปลานำประสบการณ์และความรู้จากการที่ดูแลคนไข้การให้ความรู้กับนักศึกษาต่างๆมาอยู่ในคลิปนี้นำความรู้นี้ไปใช้เพื่อที่เราจะได้รู้สาเหตุและป้องกันตัวเองได้อย่างถูกต้องแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์แล้วเรามาฟัง เราจะทำยังไงเราจะรู้สาเหตุยังไงว่าทำให้เกิดอาการชาซึ่งอาจจะนำมาซึ่งโรคร้ายนั้นมีอะไรบ้างโอ้โหพี่ปลาหนูมีอาการชาค่ะเคยรู้สึกแบบนี้เลยรู้สึกว่ามือเท้ามันชารู้สึกผิวหนังหนาๆโอ้โหมันเป็นปื้นๆยิบยิบซ่าๆเหมือนเข็มทิ่มปวดแสบปวดร้อนมากเลยเสียวคล้ายไฟช็อตหรือแม้แต่การสูญเสียความรู้สึกอันนี้พี่ปลาบอกเลยอาจจะเป็นอาการของโรคหรือเป็นสัญญาณเตือนของโรคบางชนิดข้อถัดมาก็คือบางครั้งนั่งไขว่ห้างนานๆหรือว่าเราทำอะไรนานๆโอ้มันมันชาพี่ปลามันไม่รู้ตัวเองเลยว่าเป็นอะไร อยากจะรู้แล้วก็อยากจะรีบรักษาถ้ามันเป็นอันตรายอย่างที่พี่ปลาบอก หลายคนนั่งไขว้ขาการใช้มือทำงานคอมพิวเตอร์ตลอดทั้งวันหรือเล่นโทรศัพท์นานๆการถือของหนักหรือนักกีฬาที่ต้องใช้มือหรือข้อมือเป็นหลักอาจต้องระวังภาวะการกดทับของเส้นประสาทที่ทำให้มีการอ่อนแรงหรือมีกล้ามเนื้อลีบได้ โอ้โหและยิ่งถ้าเรามีอาการชาที่ต้องรีบไปพบแพทย์คืออาการชาที่มากขึ้นเรื่อยๆอาการชาร่วมกับอาการอ่อนแรงอาการชาที่มีอาการผิดรูปหรือมีแผลร่วมด้วยอาการชาร่วมกับมือเท้าร้อนหรือเย็นปกติ พี่ปรามบอกเลยนะว่าอาการชาเกิดขึ้นได้ทุกส่วนของร่างกายแต่ที่พบได้บ่อยคือ บริเวณมือและเท้าเช่นมือชาเท้าชาชาปลายนิ้วมือ โดยลักษณะของอาการชาอาจเป็นได้ทั้งสูญเสียความรู้สึก รู้สึกแบบผิวหนังหนาๆเป็นปื้นๆหรือมีความรู้สึกที่แสดงออกมากกว่าปกติเช่นคันยิบยิบซ่าๆเหมือนมันเข็มมันทิ่มมันแทงเหมือนไฟมันช็อตมันบอกไม่ถูกหรือว่าความรู้สึกของเราเป็นอย่างไรแต่มันชาทั่วตัวเลยพี่ปลานอกจากนี้ อาจเป็นอาการของโรคหรือสัญญาณแรกของโรคเช่นอาการชาจากการขาดวิตามินจากโรคเบาหวานอาการชาที่เกิดจากบางสาเหตุหากทิ้งไว้อาจทำให้เกิดการเสียหายของเส้นประสาทอย่างถาวร ทำให้การรักษาหรือฟื้นฟูกลับมาต้องใช้เวลามากกว่าปกติ มีคนถามพี่ปลาโอ้โหแล้วหนูต้องรู้สาเหตุของการชาแน่นอนค่ะ ถ้าเรารู้เราจะได้ดูแลตัวเองได้ถูก ถ้าเรารู้เราจะได้ป้องกันและปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้อง สาเหตุของอาการชามีดังต่อไปนี้ หนึ่ง อาการชาที่เกิดจากระบบประสาทส่วนกลาง คือสมองหรือไขสันหลัง เช่นโรคหลอดเลือดสมอง โดยตำแหน่งของอาการชามักเป็นด้านใดด้านหนึ่งของร่างกาย พี่ปลาบอกเลย อาจมีอาการทางระบบประสาทอื่นๆร่วมด้วย เช่น อ่อนแรง ทรงตัวลำบาก โดยอาการมักเป็นฉับพลันทันที หรือโรคปลอกประสาทส่วนกลางอักเสบ บอกเลยว่าอาจจะพบอาการบวมตามตำแหน่งต่างๆของระบบประสาท ที่มีการอักเสบ มีอาการเกร็ง มีรีเฟล็กซ์ การตอบสนองไวกว่าปกติ ร่วมกับอาการชาได้หลายตำแหน่งของร่างกาย สอง อาการชาที่เกิดจากระบบเส้นประสาทส่วนปลายมีอาการผิดปกติ อันนี้เราต้องรู้ ภาวะรากประสาทถูกกดทับจากกระดูกต้นคอเสื่อมหรือหมอนรองกระดูกเสื่อม ภาวะการกดทับของเส้นประสาทในแขนขา โดยมักพบในตำแหน่งที่เส้นประสาทอยู่ตื้น และสัมพันธ์กับการนั่งหรือทำท่าเดินนานๆ ทำท่าทางใดๆซ้ำๆหรือมากเกินไป เช่นการนั่งไขว้ขา การใช้มือทำคอมพิวเตอร์ตลอดทั้งวัน โดยใช้มือและนิ้วเล่นโทรศัพท์นานๆ ถือของหนักๆ นักกีฬาที่ต้องใช้มือหรือข้อมือเป็นหลัก ซึ่งอาจส่งผลให้มีอาการอ่อนแรง มีกล้ามเนื้อในลีบได้หากถูกกดทับนานๆ การบาดเจ็บที่เส้นประสาทโดยตรง เช่นได้รับอุบัติเหตุทั้งนี้ขึ้นกับตำแหน่งของเส้นประสาทที่ถูกรบกวนด้วย โดยมักจะมีอาการชาแบบสูญเสียความรู้สึกและก็อ่อนแรงร่วมด้วย หรือในบางราย โรคทางพันธุกรรม โรคทางพันธุกรรมมีผลอย่างไร มีคำตอบ โรคทางพันธุกรรมที่ทำให้เส้นประสาทหรือปลอกประสาทส่วนปลายเสื่อม โดยผู้ป่วยมักมีประวัติคนในครอบครัวมีอาการเกี่ยวกับปลายประสาท มักมีอาการผิดรูปของเท้าหรือมือร่วมด้วย ภาวะเส้นประสาทส่วนปลายอักเสบ มักมีความเกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยทางกาย เช่น ปลายประสาทอักเสบจากโรคเบาหวานหรือภาวะน้ำตาลในเลือดสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ที่ควบคุมระดับน้ำตาลไม่ได้ การติดเชื้อบางชนิด เช่น เชื้อไวรัสงูสวัสด โรคต่อมไร้ท่อ เช่น ภาวะต่อมไทรอยด์เป็นพิษ โรคไตเสื่อม การขาดวิตามินในผู้ที่ดื่มสุราต่อเนื่องเรื้อรัง อันนี้สำคัญมากๆ หรือในการได้รับยาหรือสารบางอย่าง ภูมิคุ้มกันแปรปรวน ความเจ็บป่วยทางร่างกายที่รุนแรง หรือถ้าเราไม่แน่ใจยังอาจจะมีโรคที่เกี่ยวเนื่องกับหลอดเลือดส่วนปลายมีอาการผิดปกติ และเมื่อหลอดเลือดส่วนปลายมีอาการผิดปกติแล้วก็จะทำให้เราเกิดอาการชา ซึ่งมันมีรายละเอียดอย่างไร พี่ปลาอยากจะให้ข้อมูลพวกเราจะได้รู้สาเหตุที่ชัดเจน สาม อาการชาที่เกิดจากโรคของหลอดเลือดส่วนปลาย เช่น การอุดตันของหลอดเลือดแดง พี่ปลาบอกเลยทำให้การไหลเวียนเลือดแดง เพื่อนำเลือดดีมาเลี้ยงกล้ามเนื้อและเส้นประสาทส่วนปลายลดลง นอกจากอาการชาบริเวณแขนขาแล้วยังมีอาการซีดลงอีกด้วยเนื่องจากการไหลเวียนของเลือดแดงลดลง อุณหภูมิจึงลดลงปวดและคลำชีพจรไม่ได้การอุดตันของหลอดเลือดดำทำให้การนำกลับของเลือดและของเสียลำเลียงออกไม่ได้มีความดันในแขนขาสูงขึ้นและรบกวนการนำเข้าของเลือดแดงมาเลี้ยงซึ่งส่งผลต่อที่มาเลี้ยงเส้นประสาทในที่สุดโดยมักจะมีอาการแขนขาบวมสีคล้ำชาปวดอ่อนแรงได้ข้อที่สี่โรคกล้ามเนื้อเช่นโรคออฟฟิศซินโดรมเนื่องจากหดเกร็งของกล้ามเนื้อต่อเนื่องส่งผลกระทบต่อเส้นประสาทหรือการไหลเวียนของเลือดไปยังเส้นประสาทอาจพบอาการชา ห้า โรคข้ออักเสบอาการอักเสบของข้ออันนี้มีผลมาก และที่สำคัญที่พี่ปลาอยากจะเล่าให้ฟังเลยว่า หลายคนมักจะมีอาการชาคือพี่ปลามีเคสตัวอย่างซึ่งพอเขารู้สาเหตุว่าเขาเกิดจากอะไรซึ่งเดิมตอนนั้นก็บอกปลายประสาทก็อักเสบตอนนั้นก็ยังไม่รู้สาเหตุเลยว่าเกิดจากอะไรก็รู้สึกว่ามันชาปลายมือปลายเท้าชาทั่วไปแล้วทำงานเหมือนไม่มีความสุขอันนี้สำคัญมากๆหลายคนเห็นว่าอาการชาไม่ใช่อาการสำคัญก็ปล่อยทิ้งไว้แล้วก็ไม่มาตรวจไม่มารักษาเมื่ออาการเป็นมากขึ้นถึงตอนนั้นต้องใช้การรักษาที่นานขึ้นพี่ปลาอยากจะเน้นและย้ำวันนี้การให้ความรู้ในเรื่องสาเหตุของอาการชาต่างๆพี่ปลาก็ใช้ถ่ายทอดให้กับนักเรียนให้กับนักศึกษาให้กับพยาบาลให้กับคนไข้ให้กับญาติเพื่อให้เขากลับไปดูแลตัวเองว่าเขามีสาเหตุเหล่านี้ไหมมีอาการเหล่านี้ไหมจะได้รักษาแต่เนิ่นๆคำถามที่พี่ปลาอยากจะบอกทุกคนและนำไปใช้อาการชาแบบไหนที่เราต้องรีบมาพบแพทย์โดยทั่วไปอาการชาที่เกิดร่วมกับอาการปวดมักทำให้ผู้ป่วยเกิดความรำคาญหรือรบกวนชีวิตซึ่งบอกได้เลยว่าหลายรายมีอาการไม่พึงประสงค์ถ้าเรามีอาการชาที่มากขึ้นเรื่อยๆมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นมีอาการในตำแหน่งอื่นๆเพิ่มขึ้นหรือตำแหน่งที่ต่อเนื่องกันอาการชาที่มีลักษณะว่าอ่อนแรงอาการชาที่มีการผิดรูปร่วมด้วยเราจะต้องรีบมาพบแพทย์ทันทีอย่าปล่อยไว้ซึ่งถ้าใครรีบไปพบแพทย์แล้วจะรักษาได้แต่เนิ่นๆและก็ไม่ทำให้การรุนแรงมากเกินไปถึงตอนนี้พี่ปลาบอกเลยทุก